ไวรัสโควิด -19 ฆ่าชีวิตคนไทยไปแล้วหลายพันคน คุณอาจจะกลัวและกังวลว่าต้องทำอย่างไรถ้ามีคนใกล้ชิดเสียชีวิตเพราะโควิด -19
อย่างแรกเนี่ยคงต้องแจ้งไปทางสถานีตำรวจเขาก็จะมีการตามทีมที่เข้ามาชันสูตรพลิกศพว่าเป็นการเสียชีวิตจากอะไร หลังจากที่แพทย์ได้ออกรายงานชันสูตรแล้วพนักงานสอบสวนเขาก็จะรับทราบแล้วว่าศพคนนี้เสียชีวิตเขาก็จะออกในเรื่องของบันทึกประจำวันให้ หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราสามารถเอาทั้งใบแจ้งของแพทย์ แล้วก็ในส่วนของบันทึกประจำวันไปติดต่อที่เขตทางเขตจะออกใบมรณบัตรให้ ก็สามารถเคลื่อนย้ายศพไปที่วัดได้
แล้ววิธีการเผาศพล่ะครับ ต้องเตรียมอะไรบ้าง
พอก่อนจะลงจากรถเนี่ยเราจะพ่นแอลกอฮอล์แล้วก็ให้ชุดทีมงานของเราพวกพระพวกโยมที่ช่วยกันเนี่ยใส่ชุดใส่ถุงมือหลายชั้นแล้วก็ยกขึ้นเมนชุดเชิ้ตอะไรเนี่ยเอาใส่เตาหมดเผาพร้อมศพไปเลย
แล้วเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน